สวัสดีค่ะ เมื่อเอ่ยถึงวิชาวิจัย หลายคนอาจจะฟังแล้วคิดว่าเป็นเรื่องยาก วุ่นวาย และไกลตัวของเรามากเลยใช่ไหมคะ แต่ทราบไหมคะว่าในชีวิตประจำวันของเรา มีผลงานวิจัยอยู่รายล้อมมากมาย คิดง่ายๆนะคะ กว่าจะได้อาหารสำเร็จรูป ต้องผ่านกระบวนการวิจัยผลิตภัณฑ์มากมาย สินค้าเคมีภัณฑ์ อุปโภค บริโภคที่ใช้ในครัวเรือนอยู่ทุกวันนี้ ก็ล้วนแต่ต้องผ่านกระบวนการวิจัยและพัฒนา จนได้หลักสูตรที่ลงตัวและไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้มาแล้วทั้งสิ้น ในวงการศึกษาก็เช่นกันนะคะ หลักสูตรแต่ละหลักสูตรที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนทุกวันนี้ล้วนแต่ผ่านกระบวนการวิจัยและพัฒนาหลักสูตร เพื่อให้ได้วิชาการที่มีคุณภาพ ดังนั้น วิชาวิจัยจึงเป็นวิชาที่มีความสำคัญ และควรจะเรียนรู้ศึกษาให้เข้าใจ ซึ่งทุกอย่างได้มีการกำหนดแบบแผนการดำเนินการอย่างเป็นระบบและขั้นตอนมาแล้วทั้งสิ้นสำหรับความหมายของการวิจัยได้มีนักวิชาการให้ความหมายไว้หลายด้าน เช่น การวิจัยคือการแก้ไขปัญหาอย่างมีระบบแบบแผนเชื่อถือได้ หรือการวิจัยคือกระบวนการสอดแสวงหาความรู้จากปัญหาอย่างมีระบบ โดยมีการทดสอบสมมุติฐานที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล เพื่อนำไปพยากรณ์หรือสังเกตการเปลี่ยนแปลง หรือการวิจัยคือวิธีการกระบวนการในการเสาะแสวงหาความรู้ ความจริง หรือคำตอบของปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งสามารถทำการสรุปได้ว่า การวิจัยคือเป็นกระบวนการที่นำเอาทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ในวิธีการศึกษาค้นคว้าเพื่อแสวงหาคำตอบ แสวงหาความรู้ใหม่ๆ ที่เชื่อถือได้ สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ด้วยข้อมูลเชิงประจักษ์กระบวนการวิจัยประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง การกำหนดปัญหา สอง ตั้งสมมุติฐานการวิจัย สาม การเก็บรวบรวมข้อมูล สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ห้า สรุปและเขียนรายงานวิจัย การวิจัยเป็นการทำงานอย่างเป็นระบบตามระเบียบแบบแผนที่ได้กำหนดไว้อย่างเป็นขั้นตอน เพื่อแสวงหาคำตอบ แสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อตอบคำถามปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทุกอย่าง และมีหลักฐานพิสูจน์ได้ ทั้งหมดนี้เป็นหนึ่งกระบวนการที่ใช้ในการดำเนินงานวิจัย ซึ่งได้ใช้ในการทดลองงานวิจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หรือการวิจัยทางสังคมศาสตร์ ซึ่งจะกล่าวเพิ่มเติมในตอนต่อๆไปนะคะ เห็นไหมคะ วิชาวิจัยไม่ใช่เป็นเรื่องยากอย่างที่คิด เพียงแค่เราเข้าใจในขั้นตอนการทำงานและดำเนินการไปตามระเบียบแบบแผนที่วางไว้ เราก็จะทำการวิจัยได้สำเร็จ ในตอนต่อไปนะคะ เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับกฎระเบียบและพรบการศึกษาที่เกี่ยวกับการทำงานด้านวิจัย ซึ่งจะมีสาระความรู้อะไรบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ